ครับ สวัสดีครับ ผมนายพลเทพภูพันธ์นะครับ เราจะมาเริ่มเหตุการณ์แรกนะครับ เหตุการณ์แรกจะเป็นการบล็อกเว็บนะครับ ขั้นตอนแรกให้กดไปที่ proxy นะครับ กดไปที่ web filter นะครับ จากนั้นกด add new profile นะครับ ตรงนี้จะตั้งชื่อเป็น บล็อกเว็บนะครับ จากนั้นกด add นะครับ จากนั้นกด apply นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อเสร็จนะครับจากนั้นกดไปที่ Access Policy นะครับ จากนั้นกด Add นะครับ ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Network IP นะครับ เราจะตั้งชื่อ IP ที่เราต้องการบล็อกนะครับ จากนั้นกดเลือกไปที่บล็อกเว็บที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้นะครับ จากนั้นกด Create ครับ ตรงนี้เราจะกด Add อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น IP address เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้จะเลือกเป็นโดเมนที่เราต้องการบล็อกเว็บนะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น facebook.com นะครับ แล้วก็ youtube.com นะครับ แล้วอีกเว็บหนึ่งก็จะเป็น sanook.com นะครับ จากนั้นเรามาเลือกที่ตรงนี้เป็นบล็อกเว็บนะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น deny นะครับ จากนั้นกด create นะครับ พอที่ตรงนี้เสร็จกด apply นะครับ เป็นการ config เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นรอแป๊บนึงนะครับ นี้จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ส่วนหน้านี้จะเป็นการโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเราได้บล็อกเว็บสำเร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจะเข้าไปที่ Google นะครับ เช็คเน็ตว่าเราเข้าเน็ตได้ปกติ นี่นะครับ ฉะนั้น เราจะเช็คไปที่เว็บที่เราบล็อกไปนะครับ เป็น YouTube นะครับ เนี่ย เราจะบล็อก เข้าไม่ได้แล้วนะครับ อีกเว็บหนึ่งก็คือ Facebook นะครับ ก็เข้าไม่ได้ อีกเว็บหนึ่งก็คือสนุก.com นะครับ ก็จะเข้าไม่ได้ตามเคยแล้วที่เราบล็อกไปนะครับ ลองเข้าเว็บอีกเว็บหนึ่งคือดูนะครับ นี่เข้าได้ปกติครับ ครับก่อนที่จะเริ่มเหตุการณ์ต่อไปนะครับ จะเป็นการมาบล็อกความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ จะเช็คเน็ตก่อนที่จะ config นะครับ อันนี้จะเป็นการเช็คเน็ต ก่อนที่จะไป config นะครับ อันนี้รอสักครู่นะครับ ให้ โปรแกรมได้เช็คเน็ตเรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 231 เมกะบิตนะครับ ส่วนอัปโหลด จะอยู่ที่ อัปโหลดจะอยู่ที่ 93 เมกะบิตนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นก่อนที่เราจะเป็น บล็อกความเร็วอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ครับเหตุการณ์ต่อไปนะครับ จะเป็นการบล็อก เน็ตนะครับ ความเร็วเน็ตนะครับ กดไปที่ Service นะครับ กดไปที่ Quality of Service นะครับ กด Add นะครับ ตรงนี้จะเป็นตั้งความเร็วเน็ตที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น 3,000 30,000 นะครับ 30,000 นะครับ ก็คือ 30 เมกนะครับ จากนั้นกด Add เลยนะครับ แค่นี้ครับ แล้วกด Apply ครับ จากนั้นเราจะไปเช็คความเร็วเน็ตนะครับ จากเครื่องที่เราได้ทำกระทำการนะครับ ครับ จากที่เราได้ไป config ความเร็วเน็ตเรียบร้อยแล้ว เรามากด restart นะครับ restart ดูนะครับ ความเร็วเน็ตก็จะลดลงนะครับ จากที่เรา config ไว้ เรา config ไว้ที่ 30 เมกะบิตนะครับ ทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลดเลย ตอนนี้ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 28 เมกะบิตนะครับ มาดูดาวน์โหลดกันว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ รอสักครู่นะครับ อัปโหลดจะอยู่ที่ 26 เมกะบิตครับ จะไม่ถึง 30 ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดสำเร็จนะครับ ครับเหตุการณ์ต่อมานะครับ จะเป็นการบล็อก HTTPS นะครับ ให้กดไปที่ proxy นะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น transparent นะครับ ให้กดแล้วก็กด save นะครับ กด apply นะครับ จากนั้นกดไปที่ web filter นะครับ ครับ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อ ให้กด add profile นะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อเป็น block HTTPS นะครับ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้จะติ๊กตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นกด add นะครับ กด apply ครับ ในส่วนนี้เราก็ได้ชื่อของการบล็อก HTTPS มาแล้วครับ จากนั้นกดไปที่ add นะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น Network IP address นะครับ ตรงนี้เราจะตั้งเป็น IP address ของ Gateway นะครับ แล้วก็ port ของ IP address นะครับ ครับ แล้วก็มาเลือกอันที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ เป็น block web block HTTPS config เสร็จเรียบร้อยแล้ว กด create นะครับ กด apply ครับ เราก็จะได้ส่วนตรงนี้มาครับ จากนั้นกดไปที่ HTTPS proxy ครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Decrypt and Scan นะครับ ติ๊กตรงนี้ทั้ง 2 อันนะครับ แล้วกด save ครับ กด apply ครับ อาจจะเป็นการ config เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็เข้าเว็บดูนะครับ เว็บแรกที่จะดูก็คือ facebook.com นะครับจะเห็นว่าเราจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นHTTPS นะครับ นี้เราจะมาลองเข้าอีกเว็บหนึ่งดูนะครับ เป็นYouTube นะครับ YouTube ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า YouTube ก็จะเป็น HTTPS เช่นกันนะครับ ครับจากนั้นเรามาเข้า HTTP ธรรมดาครับHTTP ธรรมดาก็จะเข้าได้ปกติครับ ในส่วนนี้
สวัสดีครับ ผมนายเสียนพงษ์สังสีมานะครับ สำหรับเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นการพิสูจน์ตัวตนนะครับ ครับ พิสูจน์ตัวตนนะครับ เข้ามาหน้าที่หน้า proxy นะครับ เข้ามาที่หน้า proxy เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เข้าไปที่ application นะครับ แล้วก็ manage user ครับ แล้วก็เข้าไปที่ add user ครับ แล้วก็พิมพ์ username ของเรานะครับ เป็น user 1ครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็กดเข้าไป create user เลยครับ แล้วก็ apply ครับผม apply เรียบร้อยนะครับ รอ นี่ครับก็ขึ้น successful ครับ เรียบร้อยแล้วเขาเข้ามา manage group ครับ แล้วเข้า add group ครับ สร้างกลุ่มให้นะครับ user ครับผม แล้วก็เลือก user ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ create group ครับ แล้วกด apply ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่ access policy ครับ แล้วก็ add access ครับ แล้วก็เลือกกลุ่มครับ กลุ่มที่เราสร้างขึ้นครับ แล้วก็ create policy ครับผม ครับ เสร็จแล้วครับ กด apply ครับผม ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ การพิสูจน์ตัวตนครับผม เราพิสูจน์ตัวตนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปทดลองเข้าเว็บไซต์นะครับ ครับ กดเข้าไปที่ Google ครับ มันจะให้เราใส่พิสูจน์ตัวตนนะครับ ใส่ user ครับ user ที่เราสร้างไว้นะครับ ครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วครับ จะให้เข้าใช้งานเว็บได้ปกติครับ ครับสำหรับเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เราจะทำการ bypass นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ bypass นะครับ เราจะไปเช็คเว็บไซต์กันก่อนนะครับ ว่ายัง ต้องพิสูจน์ตัวตนอยู่ไหมครับผม เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Google เหมือนเดิมนะครับ เพื่อ พิสูจน์ดูครับ ก่อน bypass นะครับ ยังจะต้องให้ใช้ user password เพื่อเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมครับผม ครับ นี่เป็นส่วนของโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ นี่เป็นโปรแกรม BitTorrent ครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการดาวน์โหลดครับ นี่คือการที่เรายังไม่ได้ทำการ bypass นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะไม่สามารถโหลด โปรแกรมนี้ได้นะครับผม ต้องทำการ bypass ครับผม ครับ ต่อไปเราจะไปทำการ bypass นะครับ เข้าไปที่ proxy ครับผม เข้าไปที่ proxy แล้วก็เลือกไปที่ access policy ครับผม ครับ เสร็จแล้วก็ add access policy ครับผม แล้วก็เลือก source type เป็น IP นะครับ แล้วก็กำหนด IP ของเครื่องที่เราต้องการ bypass นะครับผม แล้วก็ create policy ครับผม แล้วก็กด apply ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ขึ้น successful ครับผม นี่เป็นการ bypass เสร็จแล้วครับผม ครับ เมื่อเราทำการ bypass สำเร็จนะครับ เราจะมาทดลองใช้เว็บเบราว์เซอร์กันดูนะครับ ครับ คลิกไปที่ Google ครับ ครับ เมื่อเราเลือกไปที่ Google ก็จะไม่ต้องทำการพิสูจน์ตัวตนครับผม ครับนี่เป็นโปรแกรม BitTorrent ที่เราทำการ bypass นะครับ สังเกตได้ว่าตรงดาวน์โหลดจะดาวน์โหลดขึ้นได้ปกตินะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับ จบการ bypass ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐกิจ ทิศเสถียรครับ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นการโชว์ log ไฟล์นะครับ ของ Endian Firewall ครับ ต่อไปเป็นการแสดง log ไฟล์นะครับ ก็มาที่ Log and Report นะครับ แล้วก็มาที่ Firewall ครับ อันนี้จะเป็น log ไฟล์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็จะแสดง log ไฟล์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ IP ไหนที่เข้ามาบ้างผ่านโปรโตคอลอะไร ถ้าเป็นวันอื่นก็กด Other นะครับ คลิกที่ Other ดูรายการ log ไฟล์ของวันอื่นๆ วันที่ผ่านมานะครับ ก็คลิก log Other ไปเรื่อยๆ ต่อไปจะเป็นการตั้งเก็บ log ไฟล์ 90 วันนะครับ คลิกมาที่ Log and Report นะครับ แล้วก็มาที่ Setting ครับ แล้วก็กำหนดเป็น 90 วันนะครับ แล้วก็กด Save บันทึกนะครับ Save ครับ แล้วก็เป็น 90 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อครบกำหนด 90 วัน ก็จะลบ log ไฟล์ทิ้งนะครับ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นการบล็อกโปรโตคอล FTP นะครับ ก็มาที่ outgoing traffic นะครับ อันนี้จะเป็นโปรโตคอล FTP นะครับ allow FTP คือให้โปรโตคอล FTP ผ่านได้ แต่เราจะไม่ให้มันผ่านนะครับ เราก็มากดที่เครื่องหมายถูก ติ๊กออกนะครับ แล้วก็กด apply เท่านี้ก็เป็นการบล็อกโปรโตคอล FTP เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็คือโปรโตคอล FTP ไม่สามารถผ่าน Firewall ได้ครับ เราก็มาที่หน้า FileZilla นะครับ เพื่อจะทำการทดสอบว่าสามารถบล็อก FTP ได้ไหมครับ เราก็ทำการอัพไฟล์ขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะพบว่า transfer error นะครับ เพราะว่าโปรโตคอล FTP ถูกบล็อกนะครับ ไม่สามารถอัพไฟล์ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ได้ครับ ในการต่อไปจะเป็นการบล็อก Telnet นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Firewall นะครับ ที่เข้าไป แล้วก็มาที่ Interzone นะครับ เสร็จแล้ว add new นะครับ zone แล้วก็มาเลือกเป็น any นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น orange นะครับ เสร็จแล้ว นี้ก็ถูกแล้วนะครับ Blue Protocol TCP port 23 นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น deny นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น first นะครับ เสร็จแล้วก็ add rule เข้าไป แล้วก็กด apply ครับ ก็เป็นการบล็อกโปรโตคอล TCP port 23 Telnet เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาลองเข้า Telnet ดูนะครับ โดยใส่เลข เราจะใส่เลข IP เข้าไปนะครับ 192.8.10.4 นะครับ พอร์ต 23 นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Telnet นะครับ แล้วก็ลองเข้าดูนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็จะเป็นหน้าว่างเปล่าแบบนี้ ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ ก็การบล็อก Telnet ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ